กรุงไทยแอกซ่าประกันชีวิต แผนชีวิตฉลาดคิดเพื่ออนาคต กับผลิตภัณฑ์ใหม่อย่าง ไอสมาร์ท บริษัทกรุงไทยแอกซ่าประกันชีวิตจำกัดมหาชน ตอกย้ำการเป็นผู้นำประกันชีวิตและสุขภาพ เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่อย่าง ไอสมาร์ท แปดสิบทับหก นำโดยคุณบุปผาวดีโอวราลิน ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ฝ่ายทรัพยากรบุคคลและภาพลักษณ์องค์กร และการสื่อสารองค์กร พร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูง ตัวแทนฝ่ายขายและลูกค้ากว่า ห้าร้อย คน เข้าร่วมงานเปิดตัวในครั้งนี้ ณ โรงภาพยนตร์ Siam Pavalai Royal Grand Theatre by Krungthai-AXA Life
นี้นอกจากจะเป็นการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ของบริษัทแล้ว ยังสอดคล้องกับนโยบายของบริษัทที่เราให้ความสำคัญกับลูกค้า หรือการมีลูกค้ามาเป็นที่หนึ่ง และเป้าหมายสูงสุดของบริษัทที่จะเคียงข้างทุกความเชื่อมั่น ดูแลกันตลอดไป ดิฉันหวังว่าทุกท่านจะได้รับเคล็ดลับในการวางแผนการเงินที่ดีๆ และมีความสนุกประทับใจไปกับงานในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สำหรับผลิตภัณฑ์ ไอสมาร์ท แปดสิบทับหก เป็นแบบประกันตลอดชีพที่ออกแบบมาเพื่อสนับสนุนให้คนไทยได้วางแผนชีวิตฉลาดคิดเพื่ออนาคต ซึ่งครอบคลุมทั้งด้านความคุ้มครองชีวิตและด้านการสะสมทรัพย์ มีระยะเวลาชำระเบี้ยประกันที่สั้นเพียง หก ปี คุ้มครองจนถึงอายุ แปดสิบ ปี ให้ความคุ้มครองชีวิต สองร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมทั้งรับเงินคืนทุกปี ตั้งแต่สิ้นปีกรมธรรม์ที่ หนึ่ง ถึงปีกรมธรรม์ที่ครบอายุ เจ็ดสิบเก้า ปี และเบี้ยประกันสามารถใช้สิทธิลดหย่อนภาษีได้สูงสุดถึง หนึ่งแสน บาทต่อปี โดยเงื่อนไขเป็นไปตามที่กรมธรรม์กำหนด
วันนี้เนี่ยพฤติกรรมในเรื่องของการวางแผนทางการเงินเนี่ยของคนรุ่นใหม่เนี่ย
ครับ
มันมันมีความเด่นชัดนะคะแล้วก็อยากจะบอกว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่กำลังมาแรง ถ้าเราจะพูดว่ากลุ่มนี้มีลักษณะยังไงหลักๆเนี่ยกลุ่มแรกเนี่ยเราเรียกว่ากลุ่ม DINK หรือ Double Income No Kid ก็คือกลุ่มที่มีรายได้ทั้งคู่แต่ไม่อยากมีลูก
ครับ อืม
นะคะอันนี้เพื่อนๆเราคงมีแบบนี้เหมือนกันแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นพวกกลุ่มที่เรียกว่าโซโลคือฉันไม่อยากแต่งงานนะคะก็อยากมีชีวิตแบบนี้มีตังค์ใช้ตังค์อยู่คนเดียวรวมไปถึงคนที่มีครอบครัวแต่เป็นคนรุ่นใหม่
อืม อืม ๆ ครับ
ที่เขามองเรื่องว่าการวางแผนทางการเงินเป็นเรื่องสำคัญสำหรับเขานะคะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยกลุ่มคนเหล่านี้ค่ะเขาอยากได้อะไรที่แบบสั้นๆวางแผนระยะสั้น
อือฮึ อือฮึ ครับ
ง่ายเห็นผลกำไรเห็นผลตอบแทนแล้วก็อยากเห็นความสำเร็จที่เขาได้ลงทุนไปในระยะช่วงชีวิตของเขานะคะอันนี้ก็เป็นพฤติกรรมที่เราเห็นค่อนข้างเด่นชัด
อือฮึ อืม
ทีนี้สำหรับประกัน ไอสมาร์ท ที่ที่ได้กรุณาพูดถึงนะคะพี่อยากจะบอกเลยว่า
ครับผม
มันตอบโจทย์เพราะว่าหนึ่งชำระสั้น
อือฮึ
นะคะ มีเงินคืนนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการที่แบบประกันเนี้ยมันครบเมื่ออายุ แปดสิบ วันนี้อายุเฉลี่ยของคนไทยเนี่ยมันเกิน แปดสิบ อยู่แล้วนะคะ
ครับ
ถ้าเทียบกับแบบประกันในในในแบบเดิมๆเนี่ย คนซื้อก็ไม่ได้ใช้ใช่ไหมคะคือบางทีอยู่ไปจนรับ
ครับ
เก้าสิบเก้า ฉัน
เหมือนให้คนให้คนข้างหลังแบบในเมื่อกี้ที่บอกไปครับ
ไม่อยู่แล้ว นะคะนะคะ แต่อันนี้ก็คือว่าเมื่อ แปดสิบ เนี่ยเราเห็นคน แปดสิบ เยอะแยะที่สุขภาพแข็งแรง
อือฮึ
ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าเขาจะได้รับเงินก้อนนี้ หรือเขาจะส่งต่อให้คนที่เขารักก็ได้ เพราะฉะนั้นเรามองว่าหลักประกันเนี่ยมันคุ้มครองอย่างมั่งคั่งแล้วก็มั่นคงนะคะ
อืม
อ่าถ้าเกิดเราเป็นอะไรไปบาดเจ็บหรืออะไรเนี่ยคนที่รักเราหรือว่าคนที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยเขาไม่ต้องมาห่วงเรื่องค่าใช้จ่าย
อือฮึ
ในการรักษา
อืม
หนักมากน้อยแค่ไหนเราแค่เป็นห่วงผมในในฐานะที่ว่าเป็นลูกเป็นเป็นคุณแม่เป็นห่วงลูกหรือว่าคุณอาคุณภรรยาเป็นห่วงสามีหรือว่าพี่ชายห่วงน้อง
อืม อือฮึ
มันไม่ได้ไปห่วงว่าแบบโอ้ยจะหาเงินที่ไหนจะจะรักษายังไงว่าหรือว่าจะมันไอ้มันตัดปัญหาตรงนั้นมันออก
อืม อืม
แล้วมันมีหลายคนครับที่เขาก็คิดว่าเหมือนกันว่าเป็นการซื้อเหมือนกับเป็นซื้อกระดาษธรรมดาแล้วก็ต้องจ่ายเบี้ยอยู่เรื่อยๆ
อืม
ไม่เห็นผลกำไรไม่เห็นผลอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้เป็นการลงทุนมันเป็นการวางแผนการเงิน
อืมอืม อือฮึ
อยากที่จะให้เข้าใจตรงนั้นเพราะว่าตรงนั้นน่ะมันค่อนข้างที่จะคีย์สำคัญ
บอกว่าบริษัทกรุงไทยแอกซ่าประกันชีวิตนะคะ มีความตั้งใจและก็มุ่งมั่นที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ ไอสมาร์ท นะคะ เพื่อจะส่งต่อเครื่องมือทางการเงินนะคะ ที่เป็นประโยชน์ยิ่งให้กับลูกค้านะคะ เพื่อเขาจะได้สร้างหลักประกันความคุ้มครองที่ยั่งยืนนะคะ แล้วก็แน่นอนที่สุดนะคะ เราหวังว่าเราจะได้ช่วย เป็นบริษัทที่นำมาตรฐานที่ดีของประกันชีวิตมาให้กับสังคมไทยค่ะ
สำหรับผู้ที่สนใจผลิตภัณฑ์ ไอสมาร์ท แปดสิบทับหก สามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ตัวแทนของบริษัท หรือโทร หนึ่งหนึ่งห้าเก้า และ ดับเบิลยู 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 ดอท กรุงไทยแอคซ่า ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช